สวดแล้วดีฟังแล้วได้คาถามหาโชคมหาลาบหัวใจมหาเศรษฐีหลวงพ่อคูณปะลิสุโทโธวัดบาา้านไลใช้ภาวนาแล้วเป่าลงที่กระเป๋าสตางเรียกเงินเข้ากระเป๋าเงินเข้าทุกทางเงินเข้าไม่หยุด มีกินมีใช้ไม่มีวันหมดเงินคล้องมือไม่ลําบากไม่ขัดสนเงินทองนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอม ลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชา พระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชา สเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมา อยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋า ลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาลาชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาลาชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลาน มานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิ มามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มา โอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชา พระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชา สเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมา อยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋า ลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลาน มานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิ มามาโอมลาชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มา โอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชา พระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชา สเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาราชาสเสด็จมา อยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาลาชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋า ลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลาน มานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิ มามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มา โอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชา พระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชา สเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมา อยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋า ลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลาน มานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิ มามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มา โอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชา พระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชา สเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาราชาสเสด็จมา อยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาลาชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาลาชาเสด็จมาอยู itas, ่ในกระเป๋า ลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลาน มานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิ มามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มา โอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชา พระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชา สเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมา อยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาลาชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาลาชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋า ลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาลาชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลาน มานิมามาโอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลาน Ma ni, มานิมามาโอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิ มามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มา โอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชา พระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมราชาพระมหาราชา สเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาราชาสเสด็จมา อยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาเสด็จมาอยู่ในกระเป๋า ลูกหลานมานิมามาโอมลาชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลาน มานิมามาโอมราชาพระมหาราชาเส,ส,สด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเส,สด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิ มามาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มาโอมลาชาพระมหาลาชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา,มา โอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามาโอมราชาพระมหาราชาสเสด็จมาอยู่ในกระเป๋าลูกหลานมานิมามา